กองละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวนะครับโอมกับพรีมเนี่ยแสดงด้วยกัน
ค่ะ
แต่ว่าซีนนี้เขาบอกขนลุกสุดๆทำไมถึงขนลุกไปดูกันหน่อยฮะ
อืม
แล้วคุณคิดดูว่าฉากเนี่ยมันต้องถ่ายกี่ take กี่ take กี่ take กว่าจะได้ภาพในเรื่องปกติ
ค่ะ
ท้าทายมากๆเจองูพาดบ่าไปแบบเต็มๆเลยนะครับผมเพราะว่าโอมเนี่ยในเรื่องก็คือตามนางเอกไปที่บ้านที่ต่างจังหวัดก็ไปเจอ
ค่ะ
สัตว์สิงสาราสัตว์มากมายเลยสปิริตนี่จัดเต็มมากเลยครับ
แสดงว่า ตัวจริงเขาไม่กลัวเนาะ
ใช่พิมพ์กลัวไหม
ตัวจริงเขากลัว โอมไม่เคยจับงูครับในชีวิตเนี่ย
อืม
แต่พรีมเนี่ยเคยจับครั้งหนึ่งก็กลัวทั้งคู่แหละครับ
พี่แค่เห็นเขาเข่าอ่อนแล้ว
เป็นครั้งแรกเลยที่งูอยู่ใกล้กับเราขนาดนี้
แต่ตอนที่คิดไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนะแล้วน้องหนักมาก
เออ ใช่ คือตอนแรกอ่ะ
เป็นเหมือนที่คิดไว้ไหม
พอเปิดออกมา
เออเออ
ตกใจนิดนึง
พี่โอมีการแบบว่าพี่พี่ครับพี่ครับพี่ขอดูในถุงนิดนึงได้ไหมครับว่ามันประมาณไหนอะไรเงี้ยจะได้แบบเออนึกภาพออกอะไรอย่างงี้ใช่แล้วเป็นไงพอเห็นแล้วเป็นไง
เออ เตรียมใจนิดนึงเผื่อใจไว้นิดนึง ตกใจ
เพราะว่า
ตัวใหญ่เท่าขา
เออตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากจริง นอกจากต้องปะทะกับเจ้าสัวแล้วเนี่ยนะคะเราต้องปะทะกับสิงสาราสัตว์อีกมากมายนะคะ แล้วก็ปะทะคารมกับพระเอกก็ไม่เบาเหมือนกัน
ใช่ปะทะคารมกันเองนี่ก็เละเทะอยู่อ่า
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกับซีนนี้ด้วยเพราะว่าซีนนี้ก็วิ่งกันป่าราบเลยนะคะ
ใช่ครับ วิ่งพร้อมน้องงูนะ cardio กันเบาๆวันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องๆเจองูห้ามไปเล่นนะคะเพราะนี่ก็เป็นงูใช้สำหรับการ
อ๋อ
ถูกเทรนมาอย่างดีแล้ว
แสดงอ่าแล้วก็เลี้ยงดูมาอย่างดีแล้วนะคะ
ค่ะเรียกว่านักแสดงนี้ต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ